ล่มหรือเปล่าวันนี้
ยังไม่ล่มหรอกหนูเห็นเมื่อกี้คนสแกนเยอะแยะ
อ๋อได้เลยค่ะทำเลยค่ะทำเลยค่ะ
ระบบ
อ๋อหนูนึกว่า
ขออนุญาตถ่ายนะ
อ๋อได้ค่ะ
โหตั้งนาน
ก็จะถ่ายรูปก่อน
ไม่ทำตอนน้องทำทีแรก
เพิ่งนึกได้ไงคะ
จะได้โปรโมทร้านให้น้องเลย
ขอบคุณค่ะ
ว่าจะกลับแล้วเพิ่งนึกได้
นึกได้นะนั่งดูยอดวิว
ลงใกล้ๆไป
นี่เดี๋ยวดูอันนี้เดี๋ยวดูอันนี้
ถ่ายหน้าร้านไป
อันนี้ของใครมันไม่ใช่ของเราหรอกของเราได้แล้วอันนี้ 2อันของเราเรียบร้อยแล้ว
ไม่เราสองอัน
อันนี้ร้านอยู่หน้าวัดบางพระนะคะ
ใช่ค่ะ กันเราชนะนะคะ
นี่ชื่อร้าน
อ๋อผมบังเหรอผมบังหน้าร้านนะโทษที
อันนี้ชื่อร้านจ้า อันนี้ชื่อร้านนะจ๊ะ
บางระกำครับ นี่ก็มาซื้อนี่ประจำ
อยู่ตรงไหนอะคะ
บ้านแม่หนูอยู่หมู่8
เราอยู่หมู่7
ร้อยนะครับ สวัสดี
จ้า เรียบร้อยจ้ะ ร้านนี้เขาเข้าร่วมโครงการนี่ เข้าร่วมโครงการด้วย
ขอบคุณนะคะ
คุณช่วยน้องเก็บร้านนะผมไป
บ๊ายบาย <chuckles>